ด้านข้างเป็นกระจกปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้ด้วยค่ะ มือจับนะคะเพียงแค่ ถือกุญแจนะคะติดตัวไว้นะคะ ใกล้ๆรถนะคะ ก็สามารถ unlock รถได้ประมาณนี้นะคะนี่เลยนะจ๊ะใกล้ๆง่าย ๆ แบบนี้ เอาล่ะนะคะนี่ค่ะมีถาดรองยางนะคะซูซูกิตรงรุ่นแบบนี้เลยนะคะคันนี้สามารถพับเบาะลงไปได้ นี่ค่ะ ราบลงไปเพิ่มพื้นที่ห้องสัมภาระนะคะค่ะพวงมาลัยของเขาค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction ปรับโหมดต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ FM AM ได้หมดเลยนะจ๊ะ เปิดปรับ temperature ได้เลยนะคะ กด AC ก่อนนะทุกคนนะคะ จะได้แบบว่ารู้สึกเย็นฉ่ำขึ้น นะคะ สามารถปรับได้เราได้แอร์ดิจิตอลด้วยนะ กุญแจ Smart Keyless นะคะ ใช้คู่กับปุ่ม Push Start ตรงนี้เลย นะคะ นี่ค่ะ ฮัลโหลทุกคนวันนี้มี Swift GLX เข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ ใครที่ตามหารถขับสนุกสนุกรถ 5 ประตูนะคะ ค่าย Suzuki นะคะ คันนี้ก็เป็น Swift ที่เข้ามาแล้วนะทุกคน เป็นรถปี 2013 นะจ๊ะ รายได้หมื่นต้นๆ ก็ออกคนเดียวได้นะคะ นี่กุญแจนะคะมีมาให้ถึง 2 ดอกเลยนะคะ นี่เลยเป็น Smart Keyless นะคะนี่เลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปขึ้นรถกันทุกคนนะคะ คันนี้นะคะก็เป็นสีน้ำเงินหน้าเล่มเลยทุกคนกระจังหน้าก็จะเป็นแบบว่า นี่เป็นชั้นสลับกันแบบนี้นะคะ สีดำพร้อมโลโก้ซูซูกิตรงกลางนะคะพลอยชอบไฟรุ่นนี้มากเลยนะ อารมณ์ประมาณปีกผีเสื้อสวยไหม นะคะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะจ๊ะ คันนี้ได้ล้อเดิมศูนย์นะคะ พร้อมยางกู๊ดเยียนะคะ ด้านข้างเป็นกระจกปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้ด้วยค่ะ มือจับนะคะเพียงแค่ ถือกุญแจนะคะ ติดตัวไว้นะคะ ใกล้ๆรถนะคะ ก็สามารถ unlock รถได้ประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะจ๊ะใกล้ๆง่าย ๆ แบบนี้นะคะ กันสาดค่ะสวิฟตรงรุ่นนะคะนี่ รถสวยมากเป็นสีน้ำเงิน นี่นะจ๊ะด้านหลังค่ะคันนี้มีเซ็นเซอร์ให้ถึง 2 ตำแหน่งเลยนะจ๊ะ คันนี้ก็เป็นรถนะคะ 5 ประตูนะคะที่ ต้องให้ดูกันอีกแล้วนะว่าเป็นรถที่มาไวไปไวมากทุกคนขายดีกุญแจ Smart Keyless นะ กดล็อกปุ่มนี้นะคะ Unlock Unlock ก็คือสามารถ Unlock ทุกอย่างนะคะ ได้รอบคันนะ ไม่ต้องแบบว่าเปิดจากด้านในทุกคนนะคะ นี่กดปุ่ม Unlock ได้เลยนะคะ ก็ สามารถเปิดท้ายได้แบบนี้เลยนะจ๊ะ บางรุ่นนะคะก็จะมีที่เปิดจากภายในตัวรถใช่ไหมคะ บางรุ่นก็สามารถ unlock แบบนี้ได้เลยนะจ๊ะ เอาล่ะนะคะนี่ค่ะมีถาดรองยางนะคะซูซูกิตรงรุ่นแบบนี้เลยนะคะ คันนี้สามารถพับเบาะลงไปได้ นี่ค่ะ ราบลงไปเพิ่มพื้นที่ห้องสัมภาระนะคะ ได้มากขึ้นไปอีกนะคะ พร้อมปรับแยกเบาะนะคะ ให้มีผู้โดยสารนั่งด้านข้างได้อีกนะคะ คันนี้ก็เป็นรถเดิมๆเข้าใหม่นะคะ มองข้ามขี้ฝุ่นไปทุกคน ให้เห็นความเดิมของตัวน็อตแล้วกันนะคะ ขอไปอาบน้ำทำหล่อก่อน ปรับสภาพก่อนนะ แต่ใจก็อยากจะให้ดูเลยแหละนะคะ อยากให้ดูกันแบบเรียวๆนะจ๊ะ ตัวน็อตนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย เดิมจากโรงงานนะคะ เม็ดอาร์คทุกตัวเดิมนะคะ ตะเข็บเดิมแบบนี้เลย รวมถึงตัวล็อกกลอนประตูนะคะ เดิมๆแบบนี้นะจ๊ะป่ะเดี๋ยวไปขึ้นรถกันค่ะ คันนี้นะคะ รถ 5 ประตูนะ แต่ขับสนุกมากทุกคน เอาล่ะ มา ขึ้นรถกันดีกว่า ซูมเอากันดีกว่านะคะ กุญแจ Smart Keyless นะคะ วางไว้ตรงนี้ ปรับเบาะกัน โอเค เหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทได้เลยนะคะ มือพลอยบังกล้องใช่ไหมโอ้ต้องขยับนิดนึงนะ โอเคนะคะทุกคน อาจจะทุลักทุเลนิดนึงนะ ระหว่างทำการรีวิวถือกล้องแล้วก็รีวิวเองแล้วนะคะ โอเคป่ะเรายังไปกันได้ดีนะคะพวงมาลัยของเขาค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction ปรับโหมดต่างๆได้หมดเลยนะคะ FM AM ได้หมดเลยนะจ๊ะ เปิดปรับ temperature ได้เลยนะคะ กด AC ก่อนนะทุกคนนะคะ จะได้แบบว่ารู้สึกเย็นฉ่ำขึ้นนะคะ สามารถปรับได้ เราได้แอร์ดิจิตอลด้วยนะ คันนี้ได้แอร์ดิจิตอลด้วยทุกคนนะคะ พร้อมกับคอนโซลรองรับทุกอย่างให้หมดละนะคะ USB CD AUX FM นะคะ นี่ค่ะ เป็นรถนะคะปี 2013 นะคะ สไตล์เท่ๆจะพูดว่าสไตล์เท่ๆ กุญแจ Smart Keyless นะคะ ใช้คู่กับปุ่ม Push Start ตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ กระจกค่ะเป็นปรับไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะ นี่ ตรงนี้มี book service ติดรถมาให้ด้วยทุกคนนะคะ book service ติดรถ รถประวัติดีค่ะ ด้านบนม่านบังแดดนะคะ ยังใช้งานได้ทั้งสองฝั่งเลย โอเคนะคะ ไฟกลางเก๋งก็ติดพร้อมใช้งานทุกคน เอาล่ะนะคะ เบาะพรมสลับผ้า คันนี้อ่ะพิเศษให้เลยสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ถือว่าเป็นผู้โชคดีมาก คันนี้ผ่อนเพียง 5,000 กว่าบาท รายได้หมื่นต้นๆ รายได้หมื่นต้นๆ เป็นเจ้าของคนเดียวได้เลย ไม่ต้องง้อคนกู้ร่วมนะคะ นี่คือประเด็นคืออยากคัดรถที่แบบลูกค้าจับต้องได้ ทุกคนจับต้องได้นะคะ คันนี้ราคาพิเศษเพียงนะคะ 299,000 บาททุกคนนะคะ เป็นรถปี 13 Swift GLX นะคะ สีน้ำเงินหายากนะ ถ้าใครตามหาอยู่รีบเลยนะคะ มาถึงแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณกันด้วยนะที่ดูกันจนจบนะคะ อาจจะทุลักทุเลนิดนึงนะพลอยถือกล้องถ่ายคนเดียวนะ พยายามทำให้ไม่สั่นอยู่แต่ว่าโอเค เรามาดูกันที่ความพรีเมียมของตัวรถแล้วกันนะ ที่ตั้งใจคัดมาให้นะคะ และคันนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่พร้อมแล้วนะคะ พร้อมล้อหมุนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำสปาฆ่าเชื้อขัดเคลือบสีนะคะ ขัดเงาวับเลยนะ จัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วมาเอาไปได้เลยนะคะ หรือใครอยากจบสดก็ได้ที่ 299,000 บาทนะคะ มาออกรถกันกับ PS Auto นะคะ วันนี้พลอยก็ขอบคุณมาก อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆด้วย แจ้งเตือนปุ๊บ มาดูรถก่อนใครเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ